รู้เลยอะได้ยินด้วยอะตกใจเลยดาราได้ยินนะ
สงกรานต์หรือวาเลนไทน์ก็ไม่รู้ งงไปหมดแล้วนึกว่าผิดเทศกาล
อ่า โคโค่เลิฟนี่ไงไม่มีน้ำตาลแต่นี่หวานมาก
ว้าย Coco Love ไม่มีน้ำตาลก็หวานได้
เอ อนี่ไม่ใช่วาเลนไทน์ก็หวานได้อ่ะเป็นไงบ้างวาเลนไทน์ไม่ใช่เกาหลีเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ค่ะ
เกาหลีเกาใจ
ค่ะคือเป็นทริปที่พาทีมงานค่ะที่สนิทไป outing กันค่ะก็นัดแนะกันมาประมาณแบบสักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็มาลงตัวแล้วก็ได้ไปคือความจริงแล้วกับทีมงานเนี่ยไม่เคยมีการ outing กันมาก่อนเพราะว่าเราทำงานกันแบบเหมือนคนแบบติดหนี้อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าพอปีนี้ก็คือมีพอมีเวลาบ้างแล้วก็เลยมีโอกาสได้ไปเที่ยวกันค่ะ
อยากไปเที่ยวนี่คือเราวางแผนยังไงบ้างตารางแบบไหนอยากไปไหนยังไง
เอิมก็เหมือนประมาณว่าตั้งกลุ่มแล้วก็คุยกันว่าใครอยากจะไปไหนบ้างอะไรเงี้ยเอาความต้องการของทุกคนแล้วก็ ลอง list ดูว่าเออวันไหนไปที่ไหนอะไรประมาณเนี้ยแหละค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นการไปกินไปเที่ยวหรือว่ายังไงอะครับ
ก็ครบมีทั้งแบบเดินเล่นมีกินมีอะไรอย่างนี้มีเออเขาเรียกว่าอะไรชั่วโมงที่ฟรีใครไปไหนก็ได้ประมาณนั้นค่ะ
อันนี้คือเป็นทริปที่เราตั้งใจพาทีมงานไป
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วคนนั้นเขาเป็นทีมงานด้วยเหรอ
อันนั้นเขาเป็นอันนั้นเป็นทีมงานคนสนิทหรือว่าเป็นคนสนิทของเรา
เฮ้ย เออ
<laughs> เป็น supporter อ่าเป็นดูแลภาพรวม
เออ
อ๋อ
เป็นอ๋อ
อีกทีหนึ่ง
สปอนเซอร์ตามใจ
ผู้ปกครอง
เออเหรอทำไมจะเป็นผู้ปกครองอ่ะ
<laughs> แซวเล่นค่ะเออ
อ่าเป็นไงบ้างพอไปเพราะหลายคนเลื่อนรูปกว่าจะหาเจอเพราะรูปมันซ่อนไว้
อะไรอย่างงั้นแบบว่า
อ๋อ มันเป็นสไลด์ไงค่ะ
ไอเราก็ชอบสไลด์ซะด้วยสิอย่างเงี้ย
<laughs> อันนั้นนิดนึง ค่ะ
ทำไมต้องซ่อนไม่ลึกขนาดนั้นล่ะคะรูปหวานๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ความจริงมันก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะลง ไม่ลงคนก็จะมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอจะลงไปปุ๊บมันถ้ามันลงแบบ
อ่าสงสัยมีคนสงสัยว่าไปไหม
จ้องๆไปเลยมันก็จะดูแบบเยอะเกินไป
อ่าแล้วหลายคนก็สงสัยไงปิดสติกเกอร์ทำไมก่อน
อ่าก็เลยซ่อนไว้ <laughs> เออ เดี๋ยวกลัวเขาไม่มั่นใจค่ะเป็นคุณพ่อน้องมัลทีส
อ่า
เออจริงๆเวลาลงรูปเราต้องถามเขาไหมว่าคุณสะดวก
อ่า
act ไหนหรือสะดวก feel ไหน
ความจริงคือถามแหละค่ะ
อ่ะ
เพราะว่าด้วยความที่เราก็คน follow เยอะเขาไม่เคยอยู่ในสื่อมาก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะอืม
เออ แต่ก่อนหน้านี้ที่เขาลงรูปเองหน้าตรงๆเขาก็รอดทุกรูปนะ
อ๋อเหรอคะ เออนี่ก็ดูอีกแบบนึงไงแบบใหม่บ้างแบบมีสติกเกอร์
อ๋อ
แบบหันหลังแบบอะไร
ทราบไหมคะว่าทำไมถึงได้รับเลือกมาเป็น brand ambassador ของโคโค่เลิฟ
ค่ะอะไรนะคะ
ทำไมถึงได้รับเลือก เป็น brand ambassador ของโคโค่เลิฟ
อันนี้คือต้องถามผู้บริหารแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็คือคุยกันมาก่อนหน้านี้ว่าด้วยความที่เหมือนไลฟ์สไตล์ของเราเข้ากับทางแบรนด์อะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยเหมือนเป็นคนที่น่าจะ present ได้ดีค่ะ
เออ
ตกโมง ค่ะ
อ่ะเรากลับมาที่กรุงโซลต่อ
โอเคค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างกับรูปที่เลือกลงอ่ะหลายคนมองว่าทำไมถึงไม่เปิดหน้าให้มันดูแบบว่าเพราะบางรูปมันก็แบบครึ่งนึงบางรูปก็แบบ
ชัดๆไปเลย เออหันหลังบ้างอะไรบ้างจับผมอะไร
ก็ประมาณนี้ก็ดีนะเบลว่ามันก็โอเค
แต่หลายคนก็แซวว่าหล่อยันเงานะแม้จะไม่เห็นหน้าเต็ม
ใช่ใช่
ค่ะก็ขอบคุณทุกคำชมค่ะ
แล้วจริงๆจะมีแบบเปิดให้เห็นชัดๆสักรูปไหมคะที่ลงแบบว่าเป็นเราเองกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้
ๆเพราะหลายคนมองบอกว่าเขาบอกว่าไม่ต้องรอวาเลนไทน์ก็หวานได้
ขอดูก่อน ใช่เอาให้คาดเดาไม่ได้
เขินไหมตัวเขาเองเขินไหมคะคนเขาแบบว่ามันมีข่าวลงเยอะคนแซวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือด้วยความที่เขาก็ไม่ได้ชินกับเรื่องของในวงการอะไรขนาดนี้ด้วยค่ะเขาก็อุ๊ยยังมีคนสนใจอยู่อีกเหรออะไรอย่างงี้
แสดงว่าเบลก็รู้ว่าถ้าลงปุ๊บคอมเมนต์มันก็จะมาทันที
ก็ประมาณนั้นเราก็ไม่ได้อยากให้แบบว่าเป็นกระแสด้วยจากการลงรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออเป็นตามธรรมชาติมากกว่าลงเขาเรียกว่าลงตามที่แบบเหมือน
ฟิลเราอยาก
เรา โอเคประมาณนั้นโอเคทั้งสองฝ่าย
แต่เราภูมิใจมากคอมเมนต์มันค่อนข้างที่บวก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 
เออ
ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะก็ขอบคุณที่เอ็นดูค่ะ
หลายคนก็เลยฝากถามหาคุณบิวว่ามีรูปอัปเดตไหมเพราะว่าใช้รูปเก่าไดคัทเมื่อยแล้ว
<laughs> ก็ยังไม่มีค่ะ
เขามีในสต็อกมารูปที่ไปมากับเราอะรูปเดี่ยวๆของเขาหรือว่ารูปที่แบบว่า
ต้องใช้ทำปกไงพี่เบลล่า
เออ
อ๋อเหรอคะ
ปกทำปกเออ
แล้วมันใช้แต่รูปเดิมซ้ำหมดเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าปกวาเลนไทน์ใช้ไปแล้วไงเนี่ย
เบื่อแล้วเหรอ
อยากได้รูป insert
เออมันต้องมีรูป insert
ต้องไปอ้อนเขากันเอง
ไม่งั้นฝากเบลล่าไปฝากถาม
ทางไหนคะ
ขอสักหนึ่งรูป
อ๋อ
ฝากเบลล่าไปอ้อนได้ไหมคะ
เออบอกเองไม่ได้ไม่ถึงบอกเองไม่ถึง
อ๋อเหรอ
ต้องฝาก
เดี๋ยวจะลองดูนะคะจะพยายามค่ะ
อ่ะขอถามอีกเรื่องหนึ่ง ที่
การสูญเสียของเราล่า
เรื่องการสูญเสียเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เห็นว่าเราก็วันนั้นก็คือกระทันหันช็อกเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือความจริงแล้วคุณยายคือป่วยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ดูไม่ได้มีเหมือน sign หรืออะไรที่จะเหมือนถึงขั้นแบบจากไปอะไรประมาณนี้คือแต่ว่าทางบ้านก็เข้าใจเรื่องของความแบบเนาะธรรมชาติอยู่แล้วเราก็ใช่ด้วยอายุที่
อายุของทาง
เท่านี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วอะไรเงี้ยก็มีการทำใจมีอะไรมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะแต่ว่า ในวันที่มีการสูญเสียยังไงทุกคนก็มีความเสียใจมีความผูกพันอะไรกันอยู่แล้วค่ะอืม แต่ก็ทุกคนดูแลคุณยายอย่างเต็มที่ไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกแบบขาดตกบกพร่องอะไรแล้วก็ส่งท่านไปสู่สวรรค์อย่างสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ทุกคนจะทำได้
อย่างเบลล่าเองก็เหมือนผูกพันกับคุณยายด้วยหลายคนก็อาจจะเป็นห่วงความรู้สึกเรานิดนึงว่าเอ๊ะจะยังไงจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคือเหมือน ค่ะคือเหมือนช่วงหลังคุณยายก็คือเขามาอยู่กรุงเทพด้วยเราก็จะได้เจอกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยยิ่งตอนหลังที่แบบเริ่มป่วยเยอะก็อยู่บ้านเบลเลย ค่ะ
แต่อย่าง
ก็
ในความทรงจำครอบครัวเรามักจะไปกันแบบแก๊งสาวๆที่แบบว่า
เออ
ท่านสวสูงวัยอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างกับ moment ที่มัน
ใช่จะเป็นแก๊งไปไหนมาไหนแบบ
ด้วยกันตลอด
ตลอดค่ะ เอิ่ม ก็เหนียวแน่น จะพูดว่าเหนียวแน่นขึ้นก็
ผูกพันกันแบบ
ใช่ค่ะคือเหมือนพอแบบเหมือนเขาเรียกอะไรตัว head หายไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
ตัวเอง
นึกออกปะแล้วเราก็แบบเหมือนต้องมาจับมือกันแล้วก็เออ ได้มีโอกาสได้พูดคุยเรื่องความรู้สึกกันอะไรกันมากยิ่งขึ้นใส่ใจดูแลความรู้สึกกันยิ่งกว่าเดิมค่ะ
มีคำสอนไหนของคุณยายที่แบบเรามาปรับใช้ในการใช้ชีวิตบ้าง
คือคุณยายเขาเป็นคนอารมณ์ดีมากอะค่ะเขาเป็นคนแบบ เหมือนยิ้มแย้มตลอดเวลาเขาจะโอ้เฮฮาหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยตลอดเราแค่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้รับถึงพลังบวกอะค่ะแล้วก็ได้รับถึงความอบอุ่นแล้วเราก็เห็นว่าคือเหมือนลูกหลานเขารักคุณยายมากแบบมากๆเลยอย่างเงี้ยคือมันก็มาจากเหมือนตัวเขาที่มัน
เฮฮา
เขาเป็นคนที่แบบใจเย็น แล้วก็น่ารักคือเออใจดีมีแต่คนอยากอยู่กับเขาอย่างเงี้ยคือพอเหมือนพอเรามองเห็นแล้วเออแบบ เออความจริงแล้วความจากข้างในอะมันส่งต่อมาถึงข้างนอกแล้วก็ทำให้คนรอบข้างรักเขาจากสิ่งที่เขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
และอย่างกับตัวเบลล่าเองเรารู้สึกว่าเราทำทุกอย่างให้คุณยายหมดแล้วยังหรือว่ารู้สึกเอ้ยมันเหลือสิ่งนี้ยังไม่ได้ทำเลยเสียดายจังค้างอะไรไหมคะ
ไม่มีนะคะไม่มีก็ทำเต็มที่ทุกอย่างค่ะ
อย่าง ไปรู้สึกไงหลายคนก็ชื่นชมเราตรงที่ว่าเวลาไปไหนเราก็จะแบบเวลาเอาแก๊งคุณสวไปรถคันใหญ่พร้อมกันตั้งแต่หลายๆเจนรู้สึกยังไงบ้าง
คือด้วยความที่เราอยู่กับเขาเราก็มีความสุขด้วยเวลาอยู่กับในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีช่วงที่แบบเราทำงานยุ่งมากๆอยู่แล้วแต่ว่าพอมันเป็นพวกอย่างน้อยเทศกาลหรืออะไรที่เราได้หยุดบ้างอะยังไงก็ต้องแบ่งเวลาให้ครอบครัวอะค่ะคือเราก็รู้สึกว่าเราอยู่กับเขาเราก็มีความสุขเขาอยู่กับเราแบบได้เห็นหน้าเรานิดนึงเขาก็ชื่นใจ
อ่า
อ่า
บางทีไปเยี่ยมแบบวันละ10-15 นาทีแต่ว่าพอเขาได้เห็นเราแล้วแบบเออเขามีแรงขึ้นมา
อ่าอ่ะ
ใน part ของว่าเราเป็นผู้หญิงคนเดียวเหมือนว่าเด็กสุดในบ้านอ่ะเราดูแล part สวยังไงบ้างเพราะแต่ละคนก็แตกต่างกันด้วยช่วงวัย
<chuckles> เอ่อ ก็
เพราะบางคนรู้สึกว่ามันอาจจะมีช่วงวัยที่ห่างกันดูแลยาก
ไม่ ยากค่ะจะยากแค่ประมาณว่าบางคนอาจจะเหมือนเดินไม่ค่อยไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลตามเงื่อนไขของแต่ละคนไปว่าเออแบบคนไหนจะต้องอะไรแบบไหนหรือว่าอย่างน้อยแบบเอ้ยทานข้าวด้วยกันทุกคนต้องกินข้าวทุกวันอย่างเงี้ยนึกออกปะคะเราก็เออหาเวลาแบบทานข้าวร่วมกันอย่างเงี้ย
เมามอยกันบนโต๊ะอย่างนี้
ใช่ใช่
อย่าง
จำได้ไหมว่าวันที่เราเป็นดาราคุณยายว่ายังไงกับเราบ้างเขาดีใจหรือเขา
โอ้โห
ปลื้มปริ่มกับหลานคนนี้ยังไง
เออ ก็จำได้ว่าเขาแบบดีใจภูมิใจเขาจะไม่พลาดทุกผลงานเวลามีอะไร on air ก็จะไม่ยอมไปไหนเลยจะต้องอยู่แบบหน้าทีวีเปิด standby รอไว้ก่อนบางทีแบบ เออประมาณเป็นแบบ2 ทุ่ม3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเปิดตั้งแต่ประมาณ4 โมงใช่เปิด standby เอาไว้อย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อทีมดูหน้าจอรอไว้เหรอ
ใช่ค่ะทีมดูสดก็คือเรตติ้งส่วนหนึ่งได้จาก
เขาเห่อะเราไหม
ว่าจากคุณ
เขาแน่ๆ
เวลาพี่ย้อนถามถึงงานในวันนั้นหน่อยหลายคนนอกจากชื่นชมในความที่เราตั้งใจจัดงานคุณยายอย่างดีแล้วอีกหนึ่ง moment ประทับใจกำลังใจจากคุณวิวที่มาเคียงข้างเราด้วยตรงนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
เออความจริงไม่ใช่เฉพาะคุณวิวหรอกก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยรวมถึงเพื่อนพี่พลอยหรือใครทุกๆคนที่มาช่วยจัดงานแล้วก็ส่งคุณยายแบบดีที่สุดมากๆเลยค่ะก็เออคุณวิวเขาจะมาวันท้ายๆหน่อยเพราะว่าความจริงอยู่ต่างประเทศแล้วก็ได้เลื่อนตั๋วแล้วก็กลับมาเร็วขึ้นแล้วก็มาร่วมงานค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
แต่เราก็เหมือนรู้สึกแบบขอบคุณเขาใช่ไหมคะที่ว่าในวันที่เราแบบเศร้าแต่ก็คือมีเขาอยู่เป็นกำลังใจ
โอ้ก็แน่นอนแหละค่ะอืม
โอเคเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เบลพี่แจ๊คฝากมาแสดงความเสียใจด้วยนะพี่แจ๊คกะลีน
โอ้ ยขอบคุณค่ะ
เอาพี่เบลล่า
ได้ไหมทิชไหม ทิชขอทิชชู่
เอาได้เลย
ได้เลย
โอเคค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งรูปจ้าโอเคค่ะ
เดี๋ยวขอพี่ก่อนนะแป๊บนึงนะ น้องไม่อย่าเพิ่งไปนะ
พี่เบลจ๋าตรงนี้นะหนึ่งสองอีกทีนะหนึ่งสอง
อ่ะน้องพี่นะคะ1 2 3ขอแนวตั้งนิดนึงนะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
อ่ะเบลขยับไหมพี่หน่อยลูก ไม่ได้กดเลยค่ะฮันนี่
สวยว่ะ ขอบคุณตรงนี้นะคะ
พี่เบลกล้องพี่เล็ก ไม่มีแล้ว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 
ไม่มีแล้ว
เบลเขาขอมือถือกล้องนี้ด้วย เขากำลังไล่มากำลังไล่มา น้องใส่กล้องข้างบนเลยครับน้องใส่
สวยแป๊ะ
ไปได้ไหม
พลอยไปไหนอ่ะ
พี่เบลคุณยายอายุเท่าไหร่
ไม่สบาย
เบลครับขอกล้อง
ไม่สบาย
แล้วมือถือนี่ไงทีเลยครับ
โอเคไหมคะโอเคนะคะ
อย่าเพิ่ง เอากล้องงานเข้าครับผม
เอากล้องงาน มาขอเก็บไมค์ก่อน